ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้า นางลำไยเขื่อนดิน ตำแหน่งครูคศหนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลจอมจันทร์ สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลจอมจันทร์ อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบหก ปี ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต สาขาการศึกษาประถมวัย ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตำแหน่งครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลจอมจันทร์ สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลจอมจันทร์ อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวมอายุราชการ หก ปี สี่ เดือน ปฏิบัติการสอนเตรียมความพร้อมระดับประถมวัย จัดกิจกรรมบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ประกอบด้วยกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเกมการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีพัฒนาการครบทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา โดยมีชั่วโมงการสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติงานหน้าที่พิเศษดังนี้ เจ้าหน้าที่พัสดุ กรรมการตรวจรับพัสดุและอาหารเสริมนม งานโครงการและกิจกรรมต่างๆ รับผู้เรียนหน้าประตู รับส่งผู้เรียนขึ้นรถตู้ ประสานงานผู้บังคับบัญชา ผู้ปกครอง หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง และปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติงานด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ พฤติกรรมการรักษาระเบียบวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎหมาย พระราชบัญญัติ ระเบียบของข้าราชการ จรรยาบรรณวิชาชีพครู ระเบียบวินัยที่วางไว้อย่างเคร่งครัด เป็นผู้ตรงต่อเวลา ปฏิบัติตามกฎจราจร การแต่งกาย การลา การวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่น มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีเป็นหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นด้วยความมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ ให้บริการแก่ผู้มารับบริการอย่างเต็มใจ เท่าเทียม ไม่เลือกปฏิบัติ ติดต่อประสานงานสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างครูกับผู้ปกครอง จัดการเรียนรู้โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ให้ผู้เรียนได้เรียนตามศักยภาพของตนเองอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพครู เข้าร่วมการอบรม ประชุม สัมมนา ที่หน่วยงานต่างๆจัดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ มุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อผู้เรียน ต่อสถานศึกษา อบรมสั่งสอนศิษย์ด้วยความตั้งใจและจริงใจ มีความขยัน อดทน ศึกษาหาความรู้เพื่อผลประโยชน์แก่ผู้เรียนและชุมชน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ให้ความช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน ผู้เรียน ผู้ปกครอง และชุมชน โดยไม่หวังผลตอบแทน ปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ ไม่ละทิ้งการสอน ตลอดจน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งด้านคุณธรรม จริยธรรม ระเบียบวินัย และบุคลิกภาพ ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา จากหัวหน้าฝ่ายงานต่างๆ ได้ทันตามกำหนดเวลา อุทิศเวลามาปฏิบัติงานในวันหยุดราชการ มีส่วนร่วมในการดำเนินงานด้านวิชาการ พัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม จัดทำรายงานผลการเรียนรู้ แจ้งให้ผู้ปกครองของนักเรียนทราบอย่างสม่ำเสมอ การประพฤติปฏิบัติและเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าปฏิบัติตามนโยบายของทางราชการ ประพฤติตนยึดมั่นอยู่ในพุทธศาสนา ทั้งกาย วาจา และใจ เข้าร่วมศาสนกิจและทำนุบำรุงศาสนาในวันสำคัญต่างๆ ยึดหลักธรรมในการดำเนินชีวิต มีความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีและผู้มีพระคุณ มีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่แสวงหาประโยชน์จากอำนาจหน้าที่ หรือเบียดบังทรัพย์สินของทางราชการไปใช้ประโยชน์ส่วนตน ไม่รับผลประโยชน์อันมิชอบ คอยเฝ้าระวัง ดูแล รักษาความปลอดภัยทรัพย์สินของทางราชการ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณี รวมถึงอนุรักษ์พลังงานสิ่งแวดล้อม ทั้งทางตรงและทางอ้อม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าเคารพในสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นเสมอ รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน ยึดผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ยึดหลักประชาธิปไตยในการทำงาน และการให้บริการ คอยให้คำปรึกษากับเพื่อนร่วมงานในปัญหาทุกด้าน ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใช้ชีวิตอย่างเหมาะสมกับอัตภาพของตนเอง ซื่อสัตย์ สุจริต รู้จักประมาณตน ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดและอบายมุขต่างๆ เป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน และบุคคลทั่วไป มีน้ำใจ เสียสละ ให้ความสำคัญยกย่องให้เกียรติผู้ร่วมงานเสมอ ด้านที่สอง คุณภาพการปฏิบัติงาน สมรรถนะที่หนึ่ง การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ข้าพเจ้ามุ่งมั่นในการทำงาน ปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับการศึกษาประถมวัย วิเคราะห์และพัฒนาหลักสูตร จัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ นำนวัตกรรมมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของงาน ใช้วิธีการสอนใหม่ๆที่หลากหลาย จัดทำหลักสูตรการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพและความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดทำเครื่องมือการวัดประเมินผลที่มีความหลากหลาย สอดคล้องตามมาตรฐานการศึกษาประถมวัย ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน สมรรถนะที่สอง การบริการที่ดี ข้าพเจ้าเต็มใจให้บริการและอำนวยความสะดวก แก่ผู้มาติดต่อกับสถานศึกษา โดยไม่หวังผลตอบแทน จัดตกแต่งห้องเรียน มุมประสบการณ์ต่างๆในชั้นเรียนอยู่เสมอ ดำเนินการเยี่ยมบ้านเพื่อพบปะผู้ปกครอง ให้คำแนะนำเกี่ยวกับผู้เรียน ร่วมดูแลช่วยเหลือผู้เรียนในด้านต่างๆเป็นประจำ จัดทำแบบสอบถามความพึงพอใจในการร่วมกิจกรรม ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจัดขึ้น พร้อมนำปัญหา อุปสรรค ข้อเสนอแนะต่างๆมาปรับปรุงในการจัดกิจกรรมครั้งต่อไป และรายงานผลการจัดกิจกรรมต่อผู้บริหารทราบทุกครั้ง สมรรถนะที่สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงานตามที่หน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้น เข้ารับการอบรมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดทำประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตลอดจนศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย นำความรู้ที่ได้มาเผยแพร่ต่อเพื่อนครู ผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และนำมาพัฒนาวิชาชีพครูอยู่เสมอ สมรรถนะที่สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือในทุกโครงการ ทุกกิจกรรมที่ทางสถานศึกษาจัดขึ้น ช่วยเหลือสนับสนุนเพื่อนร่วมงานในทุกๆด้าน เข้าร่วมการประชุม วางแผน ปรึกษาหารือ และแสดงความคิดเห็นร่วมกัน ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน ปฏิบัติตามมติของที่ประชุม เป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์อันดี ให้เกียรติ ยกย่อง ให้กำลังใจเพื่อนร่วมงานในการปฏิบัติหน้าที่ ในโอกาสต่างๆ เข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพกับคณะครูในสังกัด ประสานความร่วมมือ ร่วมกิจกรรมต่างๆ กับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอกอย่างสม่ำเสมอ สมรรถนะที่ห้า การออกแบบการเรียนรู้ ข้าพเจ้าวิเคราะห์หลักสูตร ออกแบบการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ประกอบด้วย โครงสร้างหลักสูตร จุดมุ่งหมายหลักสูตร คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ประสบการณ์สำคัญ วิเคราะห์สาระการเรียนรู้ กำหนดการจัดประสบการณ์และแผนการจัดประสบการณ์ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดเตรียมสื่อ แหล่งเรียนรู้ ใช้เทคนิคการสอนและรูปแบบการสอนที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดกิจกรรม วัดผลและประเมินผลการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สมรรถนะที่หก การพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับพัฒนาการของผู้เรียน คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ปลูกฝังและส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามัคคี รักความเป็นไทย วัฒนธรรมท้องถิ่น ศึกษาแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น นำผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ จัดทำข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล ตลอดจนประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน ปลูกฝังให้ผู้เรียนใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา เคารพความคิดเห็นของผู้อื่น มีความรักและสามัคคีในหมู่คณะ การอยู่ร่วมกัน และรู้เท่าทันต่อสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างเหมาะสมกับวัย สมรรถนะที่เจ็ด การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดห้องเรียนให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความสะอาด สวยงาม แสงสว่างเพียงพอ มีป้ายนิเทศ สื่อการเรียนรู้ มุมประสบการณ์ มุมแสดงผลงานผู้เรียน ดำเนินการสร้างข้อตกลงการอยู่ร่วมกัน โดยความร่วมมือระหว่างครูและผู้เรียน ปรับพฤติกรรมของผู้เรียนให้อยู่ร่วมกันได้อย่างราบรื่น จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนรักการเรียนรู้ มีความกระตือรือร้น มีความสุขในการเรียน เช่น การเล่นเกม การนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน การส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน จัดทำเอกสารประจำชั้นเรียนที่ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน สามารถนำไปใช้พัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ ด้านที่สาม ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ผลงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน ระดับชั้นปฐมวัยทั้ง หก กิจกรรม จำนวน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม การพัฒนาทักษะ สุขภาพกาย สุขภาพจิต ปลูกฝังการเป็นประชาธิปไตย ความภูมิใจในความเป็นไทย จัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่เป็นปัจจุบัน ร่วมปฏิบัติงานวิชาการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นำความรู้ ทักษะ มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน และสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน ตลอดจนถ่ายทอดให้ความรู้ทางวิชาการ แก่เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมวิชาชีพ และชุมชนอยู่เสมอ ผลงานตามลักษณะงานที่ปฏิบัติ ตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา วิเคราะห์มาตรฐานและสาระการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ครบองค์ประกอบตามที่สถานศึกษากำหนด จัดการเรียนรู้ตามแผน มีการบันทึกหลังการสอนทุกครั้ง เมื่อพบปัญหาและอุปสรรคจะนำมาจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ไขและพัฒนาผู้เรียน วิเคราะห์กิจกรรม ผลงานที่เกิดจากการเรียนรู้ หรือการพัฒนางาน สร้างนวัตกรรมการเรียนการสอนใหม่ๆให้กับผู้เรียน จัดทำโครงงานที่ทำให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ด้วยตัวเอง มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ครอบคลุมเนื้อหาทั้งด้านความรู้ ทักษะ เจตคติ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ วัย และความสามารถของผู้เรียน ตลอดจนนำผู้เรียนเข้าศึกษาแหล่งเรียนรู้ในและนอกสถานศึกษา เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเลือกใช้แหล่งเรียนรู้ตามความสนใจ เข้ารับการฝึกอบรม ประชุม สัมมนา เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การพัฒนาวิชาชีพ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครู นักวิชาการ ได้จัดทำแฟ้มสะสมผลงานครู เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน และวิชาชีพครู ด้านผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามมาตรฐานของสถานศึกษา มีความรู้และทักษะพื้นฐานตามพัฒนาการทุกด้าน มีคุณธรรมและจริยธรรม มีทักษะการคิดที่หลากหลาย คิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ คิดสร้างสรรค์ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม มีจิตสำนึก เห็นความสำคัญช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและสาธารณสมบัติ กล้าแสดงออกด้วยความมั่นใจ เข้าร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นอย่างกระตือรือร้น สนุกสนาน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆและสถานการณ์ต่างๆได้ดี